เป็นของเทรนเนอร์ครับเอาละครับไปบนเวทีครับ ห้าปีที่รอคอยจะล้างตาได้หรือเปล่า
ดูครับผิวสีของทั้งคู่นั้นห่างกันสุดขั้วครับไทยบัวขาว เป็นนักชกไทยคนแรกครับที่มีค่าตัวถึงหนึ่งล้านบาทในการชกแต่ละครั้ง
เอาแล้วครับเขี่ยซาโตะล้มนะครับพอขยับแล้วถีบทันทีครับ ได้ดูซาโตะเจาะล่างครับ แล้วจิ้มขวาครับแม่ยังไม่ทะลุบล็อกไม่ทะลุกาดครับนิ่งมากครับซาโตะ เจอบัวขาวไปนี่เฉยๆนะครับไม่ถึงกับตกอกตกใจถอดสีหน้า ผ่านไปยกแรก ลุ้นกันต่อนะครับว่าจะล้างตาได้หรือเปล่าแล้วก็เป็นไฟที่บัวขาวนั้นเก็บตัว
วันนี้บัวขาวกลับมาโชว์ศิลปะมวยไทยสมบูรณ์แบบอีกครั้งครับ
ต้องโชว์นะครับอ่า
แต่ว่าเกมยังไม่จบครับ
บัวขาวต้องโชว์ครับต่อยแล้วให้เข้าตาครับกวาดอีกทีหนึ่ง
อืมดูครับ แค้นห้าปีครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
เป็นทุกอย่างแล้วนะครับเป็นทั้งโปรโมเตอร์เป็นทั้งนักมวยเป็นทั้งหัวหน้าคณะเป็นทั้งหัวหน้าค่าย เหลืออย่างเดียวที่ไม่ได้เป็นครับผู้บรรยายครับบัวขาว
ถ้าหากว่ามาเป็นผู้บรรยายก็จบเลยครับ
มีกีฬาสนุกสนุกให้ชมอย่างต่อเนื่องครับ จากมวยไทยเจ็ดสีก็มาแม็กมวยไทย ก่อนหน้านั้นก็ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงครับแม่ลุ้นกันใจหายใจคว่ำเปรี้ยงเข้าไปครับดูแข้งของบัวขาวเตะด้วยหลังเท้าครับลูกนี้กวาดครับ ยกล้อเทกระจาดครับมีกีฬาสนุกสนุกให้ชมอย่างต่อเนื่องครับ จากมวยไทยเจ็ดสีก็มาแม็กมวยไทย ก่อนหน้านั้นก็ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงครับแม่ลุ้นกันใจหายใจคว่ำเปรี้ยงเข้าไปครับดูแข้งของบัวขาวเตะด้วยหลังเท้าครับลูกนี้กวาดครับ ยกล้อเทกระจาดครับ
หุกซ้าย บัวขาวหมัดก็มีครับแล้วถีบถีบสกัดนะครับไม่ให้เข้ามาใกล้
สไนเปอร์บูกินนะครับเจ้าของฉายาไม่มีที่สิ้นสุดครับแม่ สู้จริงๆครับซาโตะ
โอ้อาครับหมัดพอได้ครับซาโตะแต่ว่า วันนี้บัวขาวชกแบบมวยไทยเต็มรูปแบบครับไม่ใช่แบบ เค วัน สมัยเก่า การป้องกันตัวการกระตุกเหลี่ยมกระชากมีเขาก็ไปเปิดเปิดคลินิกสอนมวยไทยให้กับเยาวชนที่พ่อแม่ประสบประสบภัยสึนามินะครับ
ก็ไปทำกิจกรรมด้วยครับส่วนหนึ่งครับเอาครับปลายยกครับซาโตะปากคอนี่เลือดแตกอาบกบปากไปหมดแล้วครับ เตะส่งมุมเลยครับแข้งสุดท้าย
แต่ สุดท้ายพร้อมเสียงระฆังครับบัวขาว แล้วก็ทีมงานกองเชียร์ครับ พออกพอใจครับ อืมนี่ครับซาโตะเหนื่อยครับ
ก็ ถือว่าจำกลิ่นเหงื่อกันได้ครับเพราะนี่สู้กันมา สี่ครั้งแล้วนะครับครั้งที่สี่
ไปดูภาพช้าครับ ไฮไลท์รวมๆครับการต่อสู้ที่ผ่านมาสามยก
จบจากครับจบจากคู่นี้นี่ก็คู่สำคัญนะครับเป็นการ
ไม่ครับ
ชิงนะครับเป็นการ ชิงมวยรอบหา
อ่า
แชมป์คนที่สี่เพื่อไปแข่งขันในสนามสุดท้ายวันที่สิบธันวาคมนะครับ
ก็จะกลับมา ที่ประเทศไทยนะครับวันที่สิบเป็นรอบชิงชนะเลิศทั้งหมดนะครับเอาแชมป์สี่สนามมาสู้กันครับ
ครับ ก็ยังคงชูพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในชุดกองจอมพลกองทัพบกครับจอมทัพไทย
เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทั่วโลกนั้นให้ความรักและเคารพศรัทธาในตัวท่านครับ
แน่นอนครับผู้ชนะฝ่ายแดงครับ Buakaw Banchamek ครับเอาชนะซาโตะ ทำให้สถิติสี่ครั้ง บัวขาวชนะสามแพ้หนึ่งครับ
ครับและฟังเสียงคนญี่ปุ่นนะครับส่งเสียงเชียร์เสียงปรบมือ
ครับก็เป็นความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของ Buakaw Banchamek ครับ เราจะพักกันครู่เดียวนะครับคู่ต่อไปครับน่าเสียดายครับ เป็นคู่ชิงแล้วครับนักมวยไทย จะได้เป็นตัวแทนคนที่สองหรือไม่ครับพักครู่เดียวครับ